เหลืองๆอยู่โน่น สองแปลงสี่แปลงของจงเจ๊ตุ่มสี่แปลงของเจ๊ตุ่ม9 ไร่ ค่ะ หญ้ามันจะเยอะกว่าข้าวอีกค่ะ <laughs> เศรษฐีก็ขำมานะคะพี่น้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่นาข้าวนะ ทำข้าวได้หญ้า ทำนา ไอ้ที่เขาเสี่ยงทายมันก็ถูกนะคะพี่น้อง เขาเสี่ยงทายวัวกินหญ้า วัวกินหญ้ากินอะไรกินเหล้า แล้วก็กินอะไรอย่างสามอย่างโอ้โหพอดีเลยมีทั้งน้ำมีทั้งเหล้ามีทั้งหญ้า อุดมสมบูรณ์มีหญ้าหญ้างาม งามจริงๆหญ้า แปลงนี้ก็หญ้าเยอะนะ เนี่ย แปลงนี้ก็ไถใหม่ครึ่งหนึ่งดำใหม่ครึ่งไถดำใหม่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ซ่อมแซมเอา โอ้ของเจ๊ตุ่มยิ่งนาหญ้าหนุนมองไปเหลืองเหลืองเหลืองอ่ะมีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยนะ ทำนาหญ้า ทำข้าวแถมหญ้า อ่ะจะกวาด หญ้าแล้วพี่น้องทีนี้ เราทำคันนาใหญ่ เราทำคันนาใหญ่เอาไว้ตัดหญ้านะคะพี่น้อง ทำคันนาใหญ่รถวิ่งได้เอาไว้ตัดหญ้าตัดหญ้าให้วัวเพราะเราเลี้ยงวัว ตัดหญ้ากันเด้อพี่น้อง ทำอาชีพนี้ ไม่มีเวลาหยุดพักเลยนะครับพี่น้องนอกจากตอนเที่ยงตอนบ่าย เพราะแดดมันร้อนเราทำไมไม่ได้ วันนี้ใส่ผ้าถุงมาด้วยนะ ไปไอ้นั่นมา ไปดำนามาเกงมันเปียกก็เลยเปียกไปเอากางเกงใส่ผ้าถุงเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ <laughs> งานหนักค่ะโอ้ยตอนนี้มี7ตัวไม่เท่าไหร่นะคะ เมื่อก่อนมี12 16ตัวอู้16ตัวนี้ตัดหญ้า2คันรถ เดี๋ยวนี้ตัดไม่เยอะ นาหวานก็ต้องทำใจค่ะทำใจปีนี้เจ๊ตุ่มไม่ประสบผลสำเร็จในการทำนานะคะพี่น้อง เพราะว่า แปลงนี้ที่ขอนแก่น ก็มีแต่หญ้า ไปแปลงปะทาย12ไร่ ก็น้ำท่วมตายหมดก็ได้ดำใหม่ไอ้อยู่ข้างบนที่ไม่มีน้ำก็มีแต่หญ้าก็ได้ไถหว่านใหม่ เปลืองข้าวปลูกไปอีก ปีนี้ไม่ประสบผลสำเร็จในการทำนา มีอยู่2ไร่ ไอ้มีอยู่2แปลงแปลงหนึ่ง8ไร่กับแปลงหนึ่ง2ไร่น่ะดีหน่อยประสบผลสำเร็จงามไม่มีหญ้าเพราะเราหว่านแต่หัวปีหว่านตั้งแต่สงกรานต์นนพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากมายนะคะช่างเบิร์ดโอ้ยอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เจ๊ตุ่มก็อีก1 นาทีก็ลง ครึ่งชั่วโมงเอาครึ่งชั่วโมง ขอบคุณมากมายค่ะช่างเบิร์ด ไปฟังเพลงมาแล้วแหละ ร้องเพราะมากเพลง เก่งด้วยนะซ่อมเป็นทุกอย่างเลยเครื่องตัดหญ้าก็ซ่อมเป็น ขอบคุณมากมายค่ะช่างเบิร์ดขอบคุณค่ะ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจ1 ล้านไลค์1 ล้าน love ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์โอ้ยอยู่เฝ้าจนเนาะช่างเบิร์ดไม่เว้นไปบ้านเพื่อนเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขออนุญาตลงเวทีนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะโอ้ย ลืมไฮไลท์